สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็ต่อเนื่องมาจากคลิป Predator ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจกัน และก็บอกกล่าวกันมาถึงชื่อชนเผ่าที่อาจจะพูดชื่อผิดไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็อยากจะออกเสียงว่ายศจานั่นแหละครับ แต่ในข้อมูลเนี่ยมันสะกดมาว่ายาอุจา เลยขอพูดตามข้อมูลที่ได้รับมาจะดีกว่า ซึ่งถ้าหากผมเนี่ยมีการพูดผิดหรือว่าทำให้ติดขัดยังไงนะครับ ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะขอเรียกว่ายศจาตามที่คนอื่นเรียกแล้วกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงตัวละคร Predator อีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่ค่อยปรากฏตัวในหนังสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือการรวมตัวของชนเผ่ายศจา หรือว่ายาอุจาเพศหญิง ที่เคยมีอยู่ในการ์ตูนหรือว่าเกมมาก่อนครับ โดยหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้มาว่าพวก Predator เนี่ยมีเพศหญิงปรากฏตัวออกมาด้วย เราลองไปชมกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ ตัวละครที่หนึ่งนะครับ Predator ที่มีชื่อว่า Big Mama Big Mama นะครับเป็น Predator เพศหญิงที่มีลักษณะแทบจะเหมือนกับ Predator เพศชายอย่างสิ้นเชิงนะครับ เธอปรากฏตัวใน Alien versus Predator Deadliest of the Species ซึ่งโดยปกติแล้วความแตกต่างของสรีระในเพศหญิงของยศจ่านั้น จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะบางเผ่าเนี่ยก็มีรูปร่างทรวดทรงเหมือนกับผู้หญิงปกติ แต่บางเผ่าเนี่ยก็มีรูปร่างเหมือนกับผู้ชาย หรือว่าตัวใหญ่กว่าผู้ชายจนแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว Big Mama เนี่ยถือเป็นนักล่าหญิงชั้นยอดนะครับที่มีสรีระค่อนข้างใหญ่ เธอทำงานอยู่ภายใต้กลุ่มทหารรับจ้าง ที่เป็นนักล่าเอเลี่ยนชั้นยอด และกำจัดเหล่า xenomorph มานับครั้งไม่ถ้วน แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บมาหลายครั้ง แต่เธอก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่รอดชีวิตมาจากการไล่ล่าแทบทุกครั้งเลย โดยตัวเธอเนี่ยจะมีบทเด่นใน comic ซะมากกว่าครับ ตัวละครที่สองนะครับ Sister Midnight Sister Midnight เนี่ยเป็นตัวละคร crossover ที่อยู่ในระหว่างปี สองพัน ถึงปี สองพันหนึ่ง นะครับ เธอเป็นนักล่าหญิงที่ถูกดึงดูดด้วยพลังของ Wristblade อย่างลึกลับ ซึ่งเธอเนี่ยใช้ต่อสู้กับ Dark Alien ซึ่งเป็น xenomorph ที่เกิดจาก Darkling และได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตขณะจุดชนวน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทำลายตัวเอง และทำลายยานอวกาศไปด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในฉบับ comic เนี่ย เธอสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ โดยการกำจัดภัยคุกคามจากเอเลี่ยนได้ครับ ตัวละครที่สามนะครับ มาจิโนะโนกุจิ มาจิโนะโนกุจินั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ยวจจาอย่างที่ทุกคนคิดกันนะครับ แต่เธอเป็นมนุษย์เพศหญิงที่ได้รับการเลี้ยงดูจากชาวยศจา และอาศัยออกล่า กินอยู่ร่วมกันมายาวนานกว่าหนึ่งปี โดยมาจิโนะโนกุจินั้นเป็นตัวละครที่เปิดตัวในซีรีส์การ์ตูน Alien versus Predator ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ใช่ชาวยศจานะครับ แต่เธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้รับการยอมรับจากกลุ่ม และได้ไปไล่ล่าจนประสบความสำเร็จมาหลายครั้ง เธอถูกคัดเลือกโดยเดชาเดให้ส่งไปยังดาวเคราะห์อาณานิคมริวชิ และได้ฆ่า Alien Queen เก็บหัวของมันเอามาเป็นรางวัลบนผนังของเธอได้สำเร็จ เธอมีทักษะและความสามารถในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดของ Predator ได้ แต่อาวุธที่เธอมักจะใช้บ่อยที่สุดก็คือปืนพก ที่เอาไว้ฆ่าศัตรูได้อย่างรวดเร็วครับ สี่ นะครับฮาโชริและยากิตา ฮาโชริและยากิตาหรือว่ายากิตะเนี่ยซึ่งก็ไม่ทราบว่าอ่านยังไงนะครับแต่ขออนุญาตอ่านว่ายากิตาละกันนะครับฮาโชริและยากิตาเนี่ยเป็นนักล่าหญิงจากไตรภาคเรื่อง Red War โดยเริ่มจาก Predator Incursion ฮาชูริเนี่ยเป็นทีมสมาชิกของ Predator ที่มีความดุร้ายและก้าวร้าว เธออยู่ในเผ่าของวิโดหรือว่าเผ่าแม่ไม้ที่สามารถต่อสู้กับมนุษย์และ xenomorph ได้อย่างโหดเหี้ยม โดยแม้ว่าจะเป็นเพศหญิงนะครับ แต่ความดุดันในการฆ่าก็มีไม่แพ้ยศจ่าเพศชายเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเธอมีความสุขอย่างมากที่ได้ทรมานศัตรูของเธอ โดยฉากที่น่าจดจำที่สุดเนี่ยปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มแรกที่เกี่ยวข้องกับฮาโชริ ซึ่งเธอทรมานหุ่นยนต์หญิงด้วยแส้ที่มีตัวอ่อนของแมลงฟักออกมาในบาดแผล อย่างไรก็ตามเนี่ยภายหลังฮาชูรินั้นได้เข้าร่วมกองกำลังกับหุ่นยนต์และมนุษย์เพื่อต่อต้านภัยคุกคามทั่วไป โดยมียากิตาเนี่ยคอยเป็นแรงสนับสนุนด้วย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับยากิตาเนี่ยเป็นชาวยศจาที่ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ นักวางแผน และผู้ช่วยจากระยะไกลซะมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยสูญเสียขาทั้งสองข้างไปทำให้เธอเนี่ยต้องกลายเป็นกองกำลังสนับสนุนแทน ตัวละครที่ห้านะครับ Valkyrie Predator Valkyrie Predator เนี่ยเป็นชาวยศจาที่ปรากฏตัวในซีรีส์เกม Predator Hunting Ground ในปี สองพันยี่สิบ ตามประวัติแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักเธอมากนักนะครับ เพราะเป็นเกมแนวต่อสู้ยิงกัน นอกจากจะมีเรื่องเล่าของชาวไวกิ้งในตำนานสมัยก่อนนะครับ ว่าสไตล์การออกล่าของเธอเนี่ยมีความโหดเหี้ยมอย่างมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวไวกิ้งบุกรุกพื้นที่ของเธอ เธอก็จะฆ่าพวกเขาอย่างไม่ลังเล จนเธอเนี่ยได้กลายเป็นตำนานในหมู่พวกเขา ที่เล่ากันปากต่อปากถึงความโหดร้าย จนถูกตั้งเป็นชื่อว่า Valkyrie Predator ซึ่งไม่มีใครสามารถเอาชนะความเร็วอันชาญฉลาดของเธอ และพลังของเธอได้ครับ มีการกล่าวไปอีกว่าการส่งใครสักคนไปหาเธอนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรจากการส่งพวกเขาไปยังวาฮัลลาเลย ซึ่งวาฮัลลาเนี่ยตามความเชื่อของชาวไวกิ้งนั้น ก็ไม่ต่างอะไรจากดินแดนหลังความตาย ที่โอดินเนี่ยจะเลือกผู้ตายในสนามรบ เพื่อเดินทางมายังที่นี่ และเชิดชูเกียรติพวกเขาครับ นอกจากนี้เนี่ยอาวุธที่ติดตัวสุดล้ำของ Valkyrie Predator นั้น ก็ทำให้เธอเนี่ยได้เปรียบกับชนเผ่าอื่นๆ ที่ยังวิวัฒนาการไม่ถึงเสียด้วยซ้ำครับ Valkyrie Predator เนี่ยมีอาวุธไฮเทคที่ชาวยศจามีติดตัวทั่วไป รวมถึง Wrist Blade Wrist Gauntlet Cloak Plasma Caster รวมถึงชุดเกราะของเธอเนี่ยมีแผ่นโลหะประดับด้วยเครื่องประดับเซลติก และตะข่าย รวมถึงโซ่ตรวนด้วย ในขณะที่หมวกชีวภาพของเธอเนี่ยก็มีเครื่องประดับคล้ายปีกสามชิ้น ติดเอาไว้ในแต่ละด้าน ดูมีเอกลักษณ์และความเท่ไปอีกแบบตามสไตล์นักรบหญิงครับ และตัวละครที่หกนะครับ คลีโอพัตรา คลีโอพัตราเนี่ยเป็นสมญานามของ Predator เพศหญิงใน ดี แอล ซี Predator Hunting Ground ที่กล่าวกันว่าเธอเนี่ยสามารถเอาชนะดัชพระเอก Predator ภาคยุคบุกเบิกได้ หลังจากที่ดัชเนี่ยเอาชนะ Predator ชายตัวนั้นมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เธอก็ได้ปล่อยให้เขามีชีวิตรอดต่อไป ซึ่งโดยเนื้อความเนี่ยจะกล่าวเอาไว้ดังนี้ว่า เธอสามารถดึงความสนใจของพวกเขาให้หลงเข้ามารวมอยู่ในกลางหมู่บ้าน โดยหัวกะโหลกศีรษะมนุษย์ที่เสียบเอาไว้อยู่ เมื่อเธอใช้เหยื่อล่อจนเหยื่อมาติดกับได้แล้ว เธอก็ได้ฆ่าทีมของพวกเขาเกือบหมด เหลือเพียงแค่ดัชที่มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่น จึงทำให้เขาและเพื่อนอีก สองสาม คนรอดชีวิตได้อยู่ ดัชพยายามดึงความสนใจเธอ โดยการท้าทายที่จะต่อสู้ด้วย แต่เธอกลับใช้อาวุธเน็ตกัน ตรึงเขาเอาไว้ด้วยความเจ็บปวด และฆ่าเพื่อนร่วมทีมตายจนหมดครับ ก่อนที่จะปิดบังตัวเองและหายตัวไปในป่า ทิ้งร่องรอยแผลเป็นให้กับดัช จดจำเธอไปจนวันตาย เธอน่าจะเป็น Predator เพียงไม่กี่คนนะครับ ที่มีความเมตตา หรือว่ายอมรับคู่ต่อสู้ที่กล้าหาญ หรือไม่ก็อาจจะเป็นความเคารพส่วนตัวในความเป็นมืออาชีพของเธอเท่านั้น คลีโอพัตราเนี่ยมีอาวุธสุดล้ำหลายอย่างนะครับ เธอมักจะพกพาอาวุธประเภทกรงจักรเพื่อเอาไว้สังหารคู่ต่อสู้อย่างแยบยล เนื่องจากว่าอาวุธกรงจักรเนี่ยสามารถฆ่าคนในระยะประชิดและระยะไกล จนศัตรูเนี่ยแทบจะไม่สามารถต่อกรด้วยได้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็น หก ตัวละครเพศหญิงของ Predator หรือว่าชาวยศจ่าที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ